กลับมาติดตามไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์น้อยโทรจันดวงใหม่เคลื่อนที่ในวงโคจรเดียวกับโลกครับ โลกกำลังถูกติดตามแต่ไม่ใช่จากจรวดหรือเอเลี่ยนแต่เป็นดาวเคราะห์น้อยทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์น้อยโทรจันดวงใหม่ซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีลักษณะของวงโคจรและคาบการโคจรเหมือนกับโลกครับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีชื่อว่า 2020 XL5 และถือเป็นโทรจันดวงที่ 2 ที่ถูกค้นพบว่ามีวงโคจรเดียวกับโลก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์อาจสามารถไปสำรวจดาวดวงนี้เพื่อตั้งฐานที่มั่นและทำการศึกษาเรื่องระบบสุริยะหรือใช้เป็นแหล่งทรัพยากรได้ในอนาคตดาวเคราะห์น้อย 2020 XL5 ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2020 แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลในอดีตและการเฝ้าสังเกตการณ์จากโลกเพื่อให้แน่ใจว่ามันคือโทรจันของโลกดาวเคราะห์น้อยโทรจันเป็นดาวที่มีวงโคจรเดียวกับดาวเคราะห์ขนาดใหญ่กว่าซึ่งในกรณีนี้หมายถึงโลกโดยจะมีวงโคจรที่แน่นอนอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังของดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าที่ผ่านมามีการพบโทรจันของดาวเคราะห์อื่นหลายครั้งแต่พบโทรจันของโลกเพียงครั้งเดียวในปี 2011 ซึ่งมีชื่อว่า 2010 TK7 ทำไมจึงเรียกว่าดาวเคราะห์น้อยโทรจันชื่อนี้ถูกบัญญัติขึ้นครั้งแรกตอนที่มีการค้นพบดาวเคราะห์น้อยชนิดนี้เคลื่อนที่ในวงโคจรเดียวกับดาวพฤหัสบดีโดยชื่อโทรจันมาจากเรื่องสงครามกรุงทรอยในตำนานเทพเจ้ากรีกโบราณโทรจันซึ่งเป็นที่รู้จักดีในระบบสุริยะคือดาวเคราะห์น้อยที่โคจรอยู่รอบจุลกรานของดาวพฤหัสบดีโดยมีการค้นพบกว่า 11,000 ดวง ส่วนดาวเนปจูนมีโทรจัน 32 ดวงดาวอังคารมี 9 ดวงและดาวยูเรนัสมี 1 ดวง สำหรับโทรจันดวงใหม่ของโลกที่เพิ่งค้นพบเป็นดาวเคราะห์น้อยประเภทคาร์บอนเพราะมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นธาตุคาร์บอนดาวเคราะห์น้อยชนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในวัตถุเก่าแก่ที่สุดในระบบสุริยะของเราโดยมีองค์ประกอบคล้ายกับดวงอาทิตย์ซึ่งนี่หมายความว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้สามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำเนิดของระบบสุริยะและการก่อตัวของดาวเคราะห์ต่างๆนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าโทรจันดวงใหม่ของโลกที่เพิ่งค้นพบนี้มีขนาดใหญ่กว่าดวงแรกที่ค้นพบเมื่อปี 2011 มาก และจะใช้พลังงานน้อยกว่าในการเดินทางไปสำรวจ พวกเขาระบุว่าโทรจันดวงนี้จึงถือเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับภารกิจการสำรวจ และในอนาคตอาจสามารถใช้เป็นฐานของมนุษย์ หรือติดตั้งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆ และพวกเขาจะมีเวลาเหลือเฟือที่จะศึกษามัน เพราะเชื่อว่าโทรจันดวงนี้จะอยู่ในวงโคจรปัจจุบันต่อไปอีก 4,000 ปี ซีซ่า บริเซโย นักดาราศาสตร์จากหอสังเกตการดาราศาสตร์ออปติคอลและอินฟราเรดแห่งชาติของสหรัฐ ระบุว่าถ้าเราค้นพบโทรจันของโลกได้เพิ่มขึ้น และบางดวงมีความเอียงของวงโคจรต่ำ ก็อาจช่วยให้การเดินทางไปสำรวจมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการไปสำรวจดวงจันทร์ ดังนั้นพวกมันจึงอาจเป็นฐานที่เหมาะสมในการสำรวจระบบสุริยะ หรืออาจเป็นแหล่งทรัพยากรได้ และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับ นักดาราศาสตร์กลับลำ หลุมดำใกล้โลกที่สุดเพียงพันปีแสง แท้จริงเป็นดาวฤกษ์ใหญ่กลืนกินดาวเล็ก ทีมนักวิจัยจากหอสังเกตการดาราศาสตร์ซีกโลกใต้ของยุโรป หรืออีโซ เผยว่าการค้นพบหลุมดำที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดเมื่อ 2 ปีก่อน ในระบบดาว HR 6819 ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 1,120 ปีแสงนั้น แท้จริงแล้วเป็นความผิดพลาด สิ่งที่ตรวจพบในครั้งนั้น กลับกลายเป็นเพียงระบบดาวคู่ แต่ก็ไม่ใช่ระบบที่มีดาวสองดวงโคจรวนรอบกันและกันแบบธรรมดา เพราะดาวฤกษ์ดวงใหญ่ในระบบนี้กำลังดูดกลืนชั้นบรรยากาศของดาวดวงเล็กจนใกล้หมด เหมือนกับพฤติกรรมของผีดูดเลือดหรือแวมไพร์ไม่มีผิด รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Astronomy หรือ Astrophysics ระบุว่าเมื่อช่วงต้นปี 2020 นักดาราศาสตร์ของ ESO มีความสงสัยว่าวัตถุอวกาศหมุนเร็วที่เรียกว่า B-Star ในระบบดาว HR 6819 ซึ่งมีการค้นพบตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 นั้น มีความผิดปกติโดยไม่แกว่งตัวมากเท่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่ดาวดวงเล็กซึ่งเป็นคู่ของมันตั้งอยู่ประชิดติดกัน จนสามารถโคจรวนรอบ B-Star ได้ภายใน 40 วันเท่านั้น ปรากฏการณ์นี้ทำให้นักดาราศาสตร์สงสัยว่าอาจมีวัตถุมวลมากที่มองไม่เห็น คอยควบคุมสมดุลแรงโน้มถ่วงภายในระบบดาวนี้อยู่ ทำให้ต่อมามีการตั้งสมมติฐานว่าอาจมีหลุมดำขนาดเล็กอยู่ในระบบด้วย โดยดาวฤกษ์ทั้งสองต่างก็โคจรวนรอบหลุมดำนี้ หากหลุมดำดังกล่าวมีอยู่จริงก็จะได้ชื่อว่าเป็นหลุมดำที่ตั้งอยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามมีการตรวจสอบสมมติฐานดังกล่าวอีกครั้ง ด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์ VLT และอุปกรณ์วัดการแทรกสอดของแสง VLTI ในประเทศชิลี วัดระยะห่างของดาวทั้งสองดวง ผลปรากฏว่าพวกมันอยู่ห่างกันเพียง 1 มิลลิพิลิปดา ซึ่งแสดงว่าตั้งอยู่ชิดติดกันเสียจนไม่ต้องอาศัยการถ่วงดุลจากวัตถุอวกาศอื่นใด หรือแม้กระทั่งหลุมดำอีก โดยดาวฤกษ์ดวงใหญ่กำลังดูดกลืนเอาชั้นบรรยากาศของดาวดวงเล็กออกมาจนใกล้หมด ซึ่งจะทำให้ดาวดวงเล็กตายลงในไม่ช้า การค้นพบล่าสุดนี้แม้จะน่าผิดหวังอยู่บ้าง แต่ก็เป็นโอกาสในการศึกษาพฤติกรรมแบบแวมไพร์ของดาวฤกษ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันพัฒนาไปเป็นดาวขนาดยักษ์ในอนาคตได้ รวมทั้งเป็นโอกาสที่จะศึกษาปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้อง เช่นการระเบิดซูเปอร์โนวาและคลื่นความโน้มถ่วงเป็นต้น โลกอยู่ใกล้หลุมดำใจกลางกาแล็กซี่มากกว่าที่คิด โครงการความร่วมมือเวราเพื่อสำรวจและวัดตำแหน่งวัตถุอวกาศด้วยคลื่นวิทยุของญี่ปุ่น เผยผลการตรวจวัดระยะทางจากโลกถึงใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกด้วยเทคนิคใหม่ที่แม่นยำกว่าเดิม ซึ่งปรากฏว่าโลกอยู่ห่างจากหลุมดำมวลยิ่งยวดซาจิตทาเรียสเอสตาที่ใจกลางดาราจักรเป็นระยะทาง 25,800 ปีแสง ใกล้กว่าที่เคยคาดกันไว้เกือบ 1,000 ปีแสง ไม่ต้องตกใจว่าโลกได้โคจรเข้าใกล้ศูนย์กาแล็กซี่ หรือกำลังจะถูกหลุมดำขนาดยักษ์ดูดกลืนเข้าไป เพราะระยะห่างที่วัดได้ครั้งล่าสุดนี้ เป็นตำแหน่งเดิมที่โลกเคยตั้งอยู่มาโดยตลอด เพียงแต่ค่าของระยะทางจากโลกถึงใจกลางดาราจักรได้รับการปรับปรุงใหม่เท่านั้น เมื่อปี 1985 สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลกำหนดให้ระยะห่างจากโลกถึงใจกลางดาราจักรอยู่ที่ 27,700 ปีแสง ต่อมาในปี 2019 โครงการความร่วมมือกราวิตี้ของหอสังเกตการดาราศาสตร์ซีกโลกใต้แห่งยุโรปหรือ ESO ระบุว่าวัดค่าดังกล่าวได้ลดลงที่ 26,673 ปีแสง การวัดระยะทางทำแผนที่กาแล็กซี่โดยตัวผู้สังเกตที่ยังอยู่อาศัยภายในกาแล็กซี่นั่นเองไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวัดระยะทางแบบ3มิติที่จะให้ผลแม่นยำเที่ยงตรงมากที่สุด โครงการเวราซึ่งริเริ่มขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนใช้การทำงานร่วมกันระหว่างกล้องโทรทัศน์วิทยุจำนวนหนึ่งที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้สำรวจท้องฟ้าได้ด้วยความละเอียดเท่ากับใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ซึ่งมีจานรับสัญญาณขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2,300 กิโลเมตร เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุของโครงการเวราสามารถวัดความแตกต่างของตำแหน่งเชิงมุมได้โดยละเอียดถึงระดับ 1/10 ล้านพิลิปดา และใช้การวัดค่าพาราแล็กซ์หรือตำแหน่งของใจกลางกาแล็กซี่ที่เปลี่ยนไปขณะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์มาช่วยคำนวณหาระยะห่างที่ต้องการได้แม่นยำขึ้นนอกจากนี้การตรวจวัดค่าดังกล่าวยังชี้ให้ทราบด้วยว่าระบบสุริยะของเรามีความเร็วในการโคจรวนรอบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่ 227 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งสูงกว่าความเร็วที่เคยระบุไว้อย่างเป็นทางการที่ 220 กิโลเมตรต่อวินาที แม้ค่าระยะห่างระหว่างโลกและหลุมดำใจกลางดาราจักรจะไม่เปลี่ยนไปมากนัก แต่ตัวเลขที่แม่นยำยิ่งขึ้นก็มีความสำคัญต่อการตรวจวัดและศึกษาความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นตรงศูนย์กลางกาแล็กซี่อย่างมาก ซึ่งความก้าวหน้านี้จะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาในอนาคต ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ